อ่ะ ขึ้น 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 เจ้าภาพพาขึ้นแล้วขึ้น 11 โมงแล้ว ไป ไป ขึ้นก่อน ทีมงานเกี่ยวข้าว แล้วก็ทีมงานตากล้องพี่น้อง ปักหลักกองถ่ายกันอยู่ที่นี้หมด นับตั้งแต่ช่องวัน ยันช่องอมรินทร์ ช่องโหนสลิงก็มา ทยอยกันขึ้นหมดแล้ว สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอน 11 โมง อยู่บ้านบ่าวหมีนะ เกี่ยวข้าว 11 โมงเขาขึ้นแล้วเด้ 11 โมง 11 โมงกว่า ถึงว่าสิเกี่ยวข้าวรับจ้างก็ตามเนาะ เขาสิขึ้นช่วงประมาณนี้ หรือบ่จ้างก็ตาม ก็สิขึ้นประมาณนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าขึ้นเบิดแล้วพี่น้องจ๋า ยังเหลือแต่ทีมอันตัดข้าวสองเครื่องเนาะ ทีมเกี่ยวขึ้นเบิดแล้ว มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวนาเจ๊แหล่พี่น้องจ๋า มีทั้งเครื่องตัด แล้วก็คนเกี่ยวเนาะ ทั้งหมดน่ะ 23 บ่แม่น 21 ชีวิต 21 คน ก็ถือว่าหลายมากมาย เป็นประวัติศาสตร์เนาะ เพราะว่านาบ่าวหมีก็ยังบ่เคยหลายปานนี้เด้ แต่มื้อนี้นะมาเบิดทุกทีม บ่ว่าจะเป็นทีมญาติพี่น้องฝั่งผัวเพิ่นก็มา ทีมหมู่พวกเพิ่นของเจ๊แหล่น่ะก็มา ทีมมันญาติพี่น้อง ทีมบ่าวหมีก็มาเนาะ แล้วก็ทีมบอกซุมมันเจ๊สีเจ๊เจี๊ยบเนาะ บ่าวลีโอมาหมดนะจ๊ะวันนี้ บ่าวออย และอีกทีมหนึ่งก็ไปงานเนาะ เคยเล่นบ่พี่น้อง เป่าปี่ บ่แม่นเป่าปี่ใส่หูควายเด้ เป่าปี่ต่อเฟืองพี่น้องจ๋า ตอนเด็กน้อยก็เล่นนี่ล่ะ แต่ใหญ่มาก็ยังเล่นคือเก่าอยู่ ปี่ก็มีหลายแบบ เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าสอนเฮ็ดปี่เนี่ย มันบ่ได้ยากหรอกเฮ็ดปี่ นี่ ตัดลำมันมาก็เจาะรูข้าง ตัดรูข้างนี้ ข้างนี้ก็ปิดนี่ ขยี้ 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 ขยี้แบบนี้ แล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นแบบนี้ นี่ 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 แค่นี้แล้วก็เอาไม้แหย่ แหย่อันไส้มันออกเนี่ยเนาะ แล้วก็เป่า นี่ เอา บ่ดังซ้ำ เอา บีบมันหลายรอบ ถ้าทางนี้นะดูดขึ้น ถ้าทางนี้นะเป่าออก มันสามารถเป่าได้สองทางเนาะ อันนี้เทคนิคการทำปี่ มันมีหลายปี่เนาะ ปี่ปากเป็ด ปี่โปด ปี่นกหวีด มันสามารถเฮ็ดได้หลายแบบ บางอันก็ใส่เกลียวในเกาะ แล้วก็เป่าได้เลย บางอันก็ใส่สองป่อง แล้วก็เจาะตรงกลางน่ะ ปี่นกหวีด ทางนี้ก็ดังเด้ หลายคนที่เกี่ยวข้าวก็สิเคยเป่าเล่นพี่น้องจ๋าเนาะ ตอฟางเนี่ย บรรยากาศดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวกะลมเย็นๆ เนาะ เวลาอันเมื่อยๆ ก็สินอนตรงนี้แทบสิหลับ เกี่ยวข้าว เขาเจ้าขึ้นเบิดแล้วพี่น้อง แต่ว่าขึ้นไปก็กว่าสิได้กินเนาะ เพราะว่าอันเพิ่นจับเป็ดสองโต อาหารการกินมื้อนี้ก็เมนูเป็ด สิต้มเป็ดต้มไก่หั่นล่ะ นอกจากก็บ่ค่อยมีหยังดอกเนาะ สู่อันหมู่คู่กิน ตำบักฮอกบักฮุ่งประมาณนั้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันทีมตัดข้าวพี่น้องจ๋า ใส่เครื่อง แต่บ้านบ่าวหมีกะส่วนใหญ่ก็ยังนิยมอันเกี่ยวข้าวกันอยู่เนาะ เกี่ยวข้าวรับจ้าง แต่ว่าตัดกะเป็นบางเจ้า บางเจ้าก็ยังใส่เครื่องตัดอยู่เนาะ แต่ซุมื้อใส่เครื่องตัดหญ้านั่นแหละ ประดิษฐ์การใช้ แต่ว่าตัดมันก็สิบ่ค่อยละเอียดคืออันเฮาเกี่ยวเด้ เฮาเกี่ยวนะ ให้วางเป็นระเบียบ วางเป็นพร แต่เขาเจ้าตัดนะ มันสิแบบต้นขาดแน่บ่ขาดแน่อิหยังน่ะ ถ้าว่าไปมัดนะ มัดรับจ้างนะ เขาสิไล่ต่างกันเด้ ถ้ามัดข้าวรับจ้างอันซุมเกี่ยวน่ะก็ ร้อยละ 60 บาทเนาะ 100 มัดต่อ 60 บาท ถ้าไปเกี่ยว ถ้าไปมัดอันซุมอันตัดเนาะ ร้อยละ 50 บาทเนาะ 100 มัดต่อ 50 บาทก็หลุดไปอัน 10 บาทพุ้นละ เพราะว่ามันสิมัดยากกว่า เพราะว่ามันชะทรายเนาะ มันก็บ่ค่อยเป็นระเบียบปานใด เพราะว่าอันข้าวตัดนี่เขาเจ้าสิตัดจำเด้ ตัดจำเหง้า สิตัดเคิ่งต้นก็บ่ได้ เพราะว่าถ้าตัดเคิ่งต้นมันก็สิบ่ค่อยลงเป็นทางเนาะ เขาเจ้าต้องตัดแบบจำเหง้าจำเหง้าไป มันสิลงไปข้างเดียวกันเนาะ อันนี้ก็ใช้เครื่องตัดสองเครื่องของอันญาติพี่น้องเพิ่น ตัดนำแน่เกี่ยวนำแน่ ก็ไวแน่พี่น้องเนาะ ก็คือสิบ่เกิน คันหลายคนจังซี่ซุมื้อน่ะ คือสิบ่เกิน 3 มื้อ 2 มื้อคือแล้วเนาะ แล้วเบิด เกือบเบิดท่งนั่นแหละ นาเจแหละ ถ้าหลายเด้ มื้อนี้ก็ 21 คน 21 คน แต่บ่ฮู้ว่ามื้ออื่นก็สิหลายบ่เนาะ แต่ว่าเจ้าอื่นซุมญาติพี่น้องเขาเจ้าก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวอ่ะ มันก็เลยอันมีเวลามาเนาะ ก็มาเกี่ยวกัน ซอยกันหลายคนพี่น้องจ๋า เขาสิขึ้นแล้วบ่ เขาใช้เครื่องตัดแล้วให้อยู่บ่ สรุปเขาขึ้นเบิดแล้ว ทีมตัดข้าวก็ขึ้นแล้วเนาะ แต่ขึ้นไปก็บ่แม่นว่าสิได้กินโลดเด้พี่น้อง การคั่วเป็ดนี่ก็ใช้เวลาอีก 2 ชั่วโมงพุ้น กว่าสิไปต้มไปคั่วไปลกขนลกหยัง
ประมาณบ่าย
ขึ้นไปบ่เห็นบ่มื้อเกี่ยวข้าวยายรุ่นน่ะ ขึ้นไปจนว่าบ่ายจั่งได้กิน ขนาดว่าทีมที่สิเฮ็ดกินน่ะต้องขึ้นก่อนทุกเทื่อแหละ 10 โมงน่ะคือขึ้นโลด อันทีมนั่นน่ะเนาะ ต้องไปเฮ็ดกิน เพราะว่ามันบ่ได้เตรียมไว้เด้ มันยากอยู่ โดยเฉพาะกินเป็ดนี่ยาก มันบ่คือซื้อหมูซื้อเนื้อซื้อหยังเด้เนาะ คั่วพู้นแหละกว่าสิได้กินก็บ่าย แต่ว่าเขาลงก็ลงบ่ายประมาณบ่าย 2 ถ้าจ้างเกี่ยวนี่ก็บางเจ้าก็สิลงบ่ายโมงครึ่ง บางเจ้าก็ลงบ่าย 2 โมง แต่ว่าขึ้นก็ 4 โมงครึ่งหรือ 5 โมงประมาณนั้นเนาะ บ้านเฮาก็ยังจ้างวันละ 200 อยู่พี่น้อง ผ่านมาเท่าใดปีก็ยังจ้างวันละ 200 อยู่ ถามว่าแพงบ่ บ้านบ่าวหมีถือว่าแพงเด้ วันละ 200 ไปเฮ็ดงานอย่างอื่นบ่ได้เด้ละวันละ 200 น่ะ นอกจากเกี่ยวข้าวดำนา ขนาดไปรับจ้างรายวันเขาเจ้าน่ะยังบ่ได้ งานทั่วไปอะ พูดถึงงานทั่วไป งานโรงจักรโรงงานยังบ่ได้ ยังยาก เพราะว่าค่าแรงมันถูก เดี๋ยวจะมาสอนทำปี่ท่านผู้ชม นี่ ตัดมาแล้วก็ไว้ข้อ อันนี้เขาเอิ้นปี่สอยเนาะ ตัดทางนี้มันโป่ง นี่ ตัดออกเนี่ย แล้วก็เอาปลายเกี่ยวนี่เกาะ เกาะนี่ลงมา ฮีดลงมา เจาะลงมา เจาะลงมาข้างหนึ่งได้นี่ ฮีดลงมานี่ อันนี้เขาเอิ้นปี่สอยนี่ ให้มันแตกข้างหนึ่ง แล้วก็สามารถเป่าได้เลยนี่ แย่ๆ มันสิมีไส้ข้างในมันอยู่
เขายังเฮ็ดบ่เป็น
อันนั้นเขาเอิ้นปี่สอย เฮ็ดง่ายกะด้อเนาะ นี่ แค่เจาะ เจาะลำมันลงมาจังซี่ นี่เจาะผ่าลงมาเลยน่ะ เห็นบ่ ผ่านี่แค่นี้ก็เป็นแล้ว แต่ว่ามันต้องสูบขึ้น เพราะว่ามันตันด้านล่าง ลมมันเข้าแบบคล้ายๆ คือมันหนีบอะ มันถึงเป็นปี่ ปี่สอย อันนี้คือปี่สอย เดี๋ยวจะทำปี่ปากเป็ดให้ดู ทำยังไงปี่ปากเป็ด นี่พี่น้อง ลำข้าวนี่มันจะเป็นป่องเป็นป่อง เฮาไปเฮ็ดอันหลอดดูดน้ำก็ได้เด้ เพราะว่ามันยาวเป็นคืบเนาะพี่ เป็นคืบ เพราะมันป่อง แต่ว่าเคี้ยวกินมันหวานนี่พี่น้อง อันนี้คือเรื่องจริง นี่ เคี้ยวดูดกินน้ำมัน มันหวาน คล้ายๆ คืออ้อยเนี่ย แต่มันก็บ่หวานปานนั้น หวาน เดี๋ยวจะสอนทำปี่ปากเป็ด นี่ ตัดทำเป็นรูข้างหนึ่งเนาะ ตัดทำเป็นรูข้างหนึ่ง และข้างหนึ่งก็ตัดตรงขอมัน ให้มันตันนะจ๊ะ มันสามารถทำได้หลายแบบ เอาใบตายมันแหย่มันโล่ง เพราะมันมีไส้ขาวๆ ข้างในมัน ปี่ปากเป็ดเขาสิเกาะจากตรงนี้ลงแบบผ่าลงไป บากลงไปหน่อยนึงอ่ะ แล้วแงะออก มันก็สิคล้ายๆ คือปากเป็ดนี่แหละ แล้วก็สามารถเป่าได้สองข้างได้ มันสิดังบ่ เดี๋ยวลองเบิ่ง นี่บากจังซี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ผ่าบากลงจังซี่ ลึกพอสมควร แล้วก็แงะๆ ออกนี่ เห็นบ่ที่มันบากน่ะ คือบ่ดังละบาดนี้ แล้วแต่คนเฮ็ด ขึ้นกับคนเฮ็ด เป่าทางก้นก็ได้เด้ นั่น
มันดังม่วนๆ
เป่าได้สองทาง อันนี้คือปี่ปากเป็ดนะจ๊ะ มันมีอัน ข้อยปี่หยังข้อยเฮ็ดตรงแรก ปี่โป้ซั่นบ่ ปี่หยัง ที่บีบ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 อะ
ปี่สอยเหรอ
ปี่สอยเนี่ยคืออัน เฮาลูดลงมานี่ สอยลงมานี่เอิ้นปี่สอย อันนี้ปี่ปากเป็ด แล้วก็มีปี่นกหวีด เฮ็ดได้อยู่สี่อย่างประมาณนั้นแหละ
อ๋อ นกหวีด
แต่ว่าแต่ละอย่างมันก็เสียงแตกต่างกัน
นี่บอกกี้เฮ็ดอันนั้น
ปี่นกหวีดน่ะมันใส่สองข้อเนาะ แต่ยังน้อยบ่ได้เฮ็ดหยัง เฮ็ดแต่ปี่นี่ล่ะ ข้างหนึ่งนะมันใส่เป่า ข้างหนึ่งนะใส่ดูด ดูดขึ้น ดูดลมเข้า อันนี้เป่าลมออก นะ ประมาณนั้นแหละพี่น้อง เนาะ สมัยแต่กี้มันบ่ได้มีของเล่น มันก็เลยแบบ ถ้าปี่นกหวีดนะมันต้องใส่ตรงตอมันน่ะ ตรงตอมันน่ะมันเฮ็ดสองบั้งเนาะ มันต้องตอใหญ่ๆ นี่ มันต้องตอข้างล่าง มันก็เฮ็ดง่ายๆ นั่นแหละเนาะ การทำปี่ ปี่โป้ด อันนี้เขาเรียกว่าปี่โป้ด นี่ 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 เดี๋ยวจะทำให้ดู แล้วเขาก็ใช้วิธีการบีบจังซี่ บีบแล้วก็ขยี้ ขยี้ ขยี้ ขยี้จังซี่ ขยี้ให้มันแตกเนี่ย ให้มันมนเนี่ย นี่ แล้วเขาก็ดัน ดันจังซี่ นี่ แต่ว่าปี่เนี่ยมันเสียงดังแฮงกว่า ถ้าปี่ปากเป็ดอะมันดังค่อยๆ นะ แต่ว่าเป่าสองอันได้บ่ มันก็ได้ เดี๋ยวสิว่าเล่นปานเด็กน้อยหลาย เราก็ผ่านจุดนั้นมาเนาะ ผู้ใดแน่ที่เคยเป็นชาวไร่ชาวนา เคยเกี่ยวข้าวดำนาก็สิฮู้ว่าเขาเจ้าเล่นกันจั่งใดเนาะ อันนี้คือวิถีชีวิตคนบ้านเฮาพี่น้องจ๋า อยู่กับทุ่งนา เกิดมาพ่อแม่ก็พาเฮ็ดนาแต่น้อยพุ้นล่ะ ไฮ่นาตากล้าแถวบ้านบ่าวหมีบ่ได้ซื้อเด้ เป็นมูลมังมรดกตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวด สมัยรุ่นปู่รุ่นทวดเขาเจ้าก็บ่ได้ซื้อ เขาเจ้าสมัยแต่กี้มันบ่ได้มีเจ้าของนาน่ะ อยากได้ตรงใดก็คือปักหลักเอา อยากได้น้อยได้หลายจั่งใดก็ปักหลักเอาเนาะ สมัยโบราณเขาเจ้าก็บ่ได้ค่อยแบบ เอาแต่แค่ส่ำนี้ก็บ่ได้มากมายหลายดอก รุ่นคุณยายบ่าวหมีอะ ยายทวด แม่ของแม่เนี่ย อันนี้ลาวก็ปักหลักเอาเด้ แท้จริงอะนาน่ะหลาย ที่นี่แต่ของตระกูลเนี่ยหลายคัก แต่ว่าขายนำส่วนหนึ่งแน่ ขายคนอื่นแน่เนาะ คือนาเจ๊แหล่ นายายลีนี่ก็ยังอยู่ในตระกูลเดียวกันอยู่เด้ เพราะว่าพ่อเพิ่นน่ะ เป็นพี่ชายแม่บ่าวหมีนี่ มีลูกจักคนเพิ่นก็แบ่งกัน จักล็อกจักแถวจั่งซี้เนาะ บัดนี้ตกรุ่นแม่บ่าวหมีกะ มีลูกจักคน แปดคนก็สิแบ่งกันแปดล็อกแปดแถวจั่งซี้เนาะ แต่ว่าหน้าที่นาน่ะกว้างหลาย แต่ว่าพอแบ่งกันแล้วมันก็ได้คนละแถวสองแถวจั่งซี้นะ แต่รุ่นนี้ก็ถือว่าไผอยากได้หลายก็คือซื้อเอา แต่ว่าที่ของพ่อแม่แบ่งให้ก็อาจสิบ่ค่อยหลายอะนะ แล้วแต่ แต่บ่าวหมีได้สองส่วนเด้ โอ้ สิได้หลายกว่าหมู่ นานี่ เป็นหยังคือได้หลายกว่าหมู่ ส่วนหนึ่งบ่าวหมีซื้อนาตั้งแต่อายุ 20 ปี ตั้งแต่สมัยลงไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ พุ้นล่ะ แต่สมัยนั้นมันก็บ่ค่อยแพงพี่น้อง ราคาแค่ 20,000 30,000 นี่ ได้บักหลายเองเด้ ถ้าแม่นซื้อที่ปลูกบ้านก็ปลูกได้ฮอดสามหลังพุ้นน่ะ สามสี่หลังเนาะ ที่อัน 30,000 แต่กี้บ่าวหมีก็ซื้อ 30,000 แต่ซื้อที่ของน้าสาว เพิ่นขาย เพิ่นไปอยู่นำผัวเพิ่นเนาะ ก็ที่ติดกันที่นาลุงเลินเฮ็ดนั่นล่ะ ที่บ่าวหมี และส่วนหนึ่งก็ของแม่แบ่งให้ ส่วนหนึ่งก็ซื้อเองนะจ๊ะ แต่ซุมื้อนี้ที่ดินแพงเด้ สมัยอันตั้งแต่ 8-9 ปี 10 ปีที่แล้ว ซื้อ 2,000 บาท 3,000 บาทยังสามารถสร้างบ้านได้อะ ปลูกบ้านได้ เว้นบ่ที่ในบ้านยายรุ่นซื้อน่ะ ซื้อ 1,500 ปลูกบ้านได้หลังหนึ่ง ตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วเนาะ แต่ว่าซุมื้อนี้แพงแล้วพี่น้อง ที่ดินนี่ เฉพาะอันแบบสามารถปลูกบ้านได้นะ เป็นแสนแล้วซุมื้อนี้ แพงแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ ถ้าเป็นพื้นที่ที่ติดถนนจั่งซี้ก็หลักแสน ถ้าว่าสิไกลๆ แน่เนี่ยก็บ่แพงดอก บ่ฮอดแสนดอก หลักหมื่นเนาะ แต่ว่าคันมีคนอยากขายที่แถวไกลๆ ก็อยากซื้ออยู่เด้ อยากซื้ออัน อยากเฮ็ดสวน อยากทำการเกษตร แต่บ่มีคนขาย อยากได้พื้นที่ที่แบบกว้างๆ แน่น่ะ แต่บ่ได้อยากเฮ็ดนาเลยพี่น้อง เฮ็ดนานี่มันหลายแล้ว ขี้คร้านเฮ็ดแล้ว มันหลาย นายายรวยเดี๋ยวปามาเท่าใดปีแล้ว ท่งบักใหญ่ ก็บ่มีคนเฮ็ด ลุงเลินไปเฮ็ดเอา 4-5 ไร่ สมัยแต่กี้น่ะเฮ็ดอยู่ เอากาแฟมายังกาแฟ เขาขึ้นเบิดแล้ว หมา พี่น้องจ๋า ได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งเขาเจ้าก่อน เขาเจ้าเฮ็ดหยังกิน บอกให้เจ๊แหล่เอาหมากหุ่งมาเพิ่มเนาะ สิตำหมากหุ่ง ยังสิแซ่บกว่าต้มเป็ดอีกเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี